กำลังจะทิ้งโทรศัพท์เครื่องเก่าที่เจอในกล่องเก็บของท้ายบ้าน แต่ก็อดใจไม่ได้ที่จะลองเสียบชาร์จดูเผื่อมันยังเปิดติด ผ่านมาเป็นสิบปีแล้วนะ เครื่องนี้ใช้ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย พอหน้าจอสว่างขึ้นมาเท่านั้นแหละ ใจเราก็เต้นรัว มันมีแชทแอปเก่าๆที่เราเคยใช้เปิดค้างไว้ แล้วชื่อเพื่อนคนหนึ่งก็เด้งขึ้นมา นบ เพื่อนสนิทเราที่เสียไปเมื่อหลายปีก่อนจากอุบัติเหตุ ข้อความสุดท้ายที่คุยกันมันเมื่อนานมากแล้ว แต่แล้วก็มีข้อความใหม่เด้งขึ้นมา คิดถึงนะ อยู่ไหน ทำไมเงียบไปนาน เราขนลุกซู่ มือสั่นพิมพ์กลับไปว่า ใคร นี่เล่นอะไร ไม่ถึงวินาที ข้อความก็เด้งกลับมาอีก เราเอง นบไง อยู่ที่นี่นานแล้วนะ มาหาเราหน่อยสิ เรากำลังรออยู่ มือถือดับวูบไปทันที พยายามกดเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ติดอีกเลย เราไม่กล้าแตะมันอีกเลยจนถึงวันนี้ แค่คิดถึงคำว่า อยู่ที่นี่ก็หลอนแล้ว ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง